สวัสดีครับผมขณะนี้เพื่อนๆกำลังอยู่ในรายการคุยกันวันละตัวนะครับผมกับผม AKA เมามาหมูสเตตัสแตะขอบฟ้าบุรุษที่มีไฟแรงกล้าปรารถนาที่จะไขว่คว้าอิสรภาพทางการเงินนะครับผม นะ อาทิตย์นี้ก็เป็น อาทิตย์นี้ก็มีอยู่2 EP นะครับผมก็คือ EP ที่553กลุ่มอิเล็คทรอนิกส์เนาะแล้วก็ EP ที่554นะครับผมเป็นเซตของเพื่อนขอเข้ามานะครับมีอยู่EP ละ3ตัวนะครับผม สำหรับ EP นี้ก็มาอัปเดตกลุ่มอิเล็คทรอนิกส์เนาะก็มีเพื่อนๆเนี่ยขอเข้ามาว่าเฮ้ยอัปเดตหน่อย ก่อนหน้าเนี่ย มันย่อลงมาเยอะมันจะกลับไปได้หรือเปล่านะครับผม ก็มาอัปเดตกันนะครับสำหรับกลุ่มอิเล็คทรอนิกส์นะครับ โอเคแล้วก็มีอีก1 EP นะเป็น EP เพื่อนขอนะครับผม นะก็ฝากติดตามด้วยนะครับ EP ที่554เนาะเข้าไปชมกันได้นะครับลองไปดูซิว่า3ตัวนี้มันมีตัวไหนที่ น่าเล่นกันหรือเปล่านะครับ เรามาเริ่มกันที่ KCE กันก่อน KCE เนี่ยนะครับผมทิ้ง target ไปที่4บาท49บาทนะครับผมตีเส้น trend line ขึ้นไปนะ แล้วก็บอกว่าเนี่ยอันนี้คือ รันเวย์ของเขา ในการที่จะ sideway up ขึ้นไปนะครับผมนะเพราะว่ามันมีนัยยะ1ครั้งลงมาวัด2ครั้งลงมาวัด3ครั้งลงมาวัด4ลงมาแตะแล้วก็พยายามเด้งกันไป5ทีนี้หลุดเลย คือคราวที่แล้วผมมองว่าถึงแม้ว่า RSI ของเขาเนี่ยนะครับเพื่อนๆจะขึ้นมาทำ overbought เนาะแต่ผมก็มองโอ้โห เอาน่ะเส้น EMA 200เนี่ยน่าจะรับอยู่แหละแนวรับเนี่ย แถว4บาท25 44บาท25ตังค์นะ แล้วก็44บาท แล้วก็แถวๆ43บาท50ตังค์เนี่ยตรงนี้เนี่ย เฮ้ยมันน่าจะเอาอยู่นะ แต่ เอาไม่อยู่เพื่อนๆคือเซนติเมนต์มันไม่ดีนะครับผม นะ พี่เทคคือก่อนหน้าน่ะเทค ฝั่งอเมริกานะครับผมพี่ใหญ่เนี่ยนะครับผม เคยทำคลิปก่อนหน้าอยู่นะย้อนไปดูได้นะครับผมคือมันพากัน take profit sentiment ไม่ดีแถวบ้านเรามันก็ทยอยเทตามไปด้วยนะครับผมแล้วอีกอย่างหนึ่ง ใครที่เก็บมาเนี่ยต้นทุนเฉลี่ยเนี่ยผมว่าน่าจะอยู่แถวๆสัก39บาทนะมันมีนะ เนี่ยเก็บขึ้นมาเนี่ยกรอบสีแดงเนี่ยที่เราทำทิ้งไว้เนี่ยมันมีนะ แล้วมันขึ้นมาถึง47บาท75แถวๆนี้เนี่ยนะครับแล้วเซนติเมนต์มันดูไม่ดี คือแน่นอนล่ะมันก็ต้องมี take profit บ้างนะครับ แต่ผมก็ยอมรับเลยว่า ผมไม่คิดว่ามันจะไหลลงมาลึกขนาดนี้นะครับ ก็สรุปก็คือ KCE เนี่ยลงมา อยู่ในโซนเก็บราคาใหม่นะครับ นะ ก็ดีเราจะได้เก็บของใหม่คือ อย่างที่ผมบอกนั่นแหละอย่างถึงแม้ว่าผมเนี่ยจะทิ้ง target ไว้ที่49 บาท การแบ่งไม้ซื้อการแบ่งไม้ขายเนี่ยมันคือการกระจายความเสี่ยงอีกรูปแบบหนึ่งนะอันนี้ผมก็พูดอยู่เป็นประจำนะครับเนี่ยเขาขึ้นมาเนี่ย ขึ้นมาปิดแก็บเนี่ยแถวๆ45 บาทเนี่ยนะครับ แล้วมันอย่างน้อยๆมันต้องมีสัก 25% นะครับ หรือ 30% หรือ 50% นะ ที่แบ่งออกมาที่จะ take profit ก็คือมันเป็นการล็อกกำไรนะครับเพื่อน แล้วอีกที่เหลือเนี่ยจะมา take profit แถวๆ49 บาทก็ได้ ก็คือโซนแนวรับของ ตัว Triple Top เนี่ยนะครับผมเนี่ยแนวรับตรงนี้ นะ ผมทิ้ง target ไว้ก็คือมันมีโอกาสที่ขึ้นมาชนนะครับแล้วค่อย take profit อีกก็ได้แต่45 บาทเนี่ย เอาขึ้นมาปิดแก็บเนี่ย มันต้องมีสักไม้หนึ่งนะเพื่อนๆที่แบ่งล็อกกำไรนะครับ นะ นี่แหละการแบ่งไม้ซื้อแบ่งไม้ขายมันคือการกระจายความเสี่ยงอีกรูปแบบหนึ่งนะครับผม เพราะเนี่ยอย่างเวลามันขึ้นไปแล้วมันไม่ถึง target ของเราเนี่ยแล้วมันย่อลงมา อย่างน้อยๆ30% 25% หรือ 50% ที่เราแบ่งออกก่อนหน้าที่เราล็อกกำไรเนี่ยมันจะได้เหลือมาเก็บใหม่นะเวลาที่เขาถอยลงมาอยู่ในโซนเก็บของเนี่ยนะครับนะอันนี้คือความสำคัญอีกรูปแบบหนึ่ง นะครับส่วนถามว่ารอบนี้เนี่ยHANAเนี่ยจะกลับตัวได้หรือยังนะครับผมก็ต้องบอกว่ามันก็มีโอกาส ว่าหนึ่งอ่ะเขาลงมาโซน oversold ดูตรงเมาส์ผมนะ การที่เขาลงมาโซน oversold เนี่ยนะครับผมก็เป็นแรงขับอีกแนวหนึ่ง นะครับที่จะทำให้เขาเด้งเนาะ2 MACD เนี่ยนะครับผม เหมือน gap เนี่ย จะแคบเข้ามา gap แคบเข้ามาแล้วเส้น MACD ตัดเส้นสัญญาณเมื่อไหร่นะครับเนี่ยดูตรงนี้นะ ก็เป็นอีกหนึ่งสัญญาณนะครับผมที่จะเป็นตัวเร่งให้เขามีการปรับตัวขึ้นเนาะ สำหรับ KCE นะครับผม แต่มุมมองระยะสั้นๆนะครับผมนะเขาก็น่าจะเก็บของอยู่ในกรอบสีแดงนี่แหละสักก่อนนะครับผม จนกว่าเขาจะขึ้นมายืนแถวๆ40 บาท 75 ตังค์ได้นะ เดี๋ยวหากรอบก่อน เนี่ย จนกว่าเขาจะขึ้นมาอยู่ในกรอบนี้ได้นะครับ แล้วค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งสำหรับ KCE ถอยลึกถอยลงมาอยู่ในโซน เก็บของใหม่เลย นะครับ สำหรับใครอยากเล่นสั้นนะครับผมเข้าตรงนี้ ตัดขาดทุนในแถว37บาทนะครับผม target ก็40บาท75ตังค์นะครับ ถ้าอยากเล่นสั้นนะ แต่ผมมองว่า KCE มันไม่ควรเล่นสั้นนะครับผม โซนเก็บของเนี่ย ผมมองว่าเดี๋ยวยังไงนะ target 49บาทเนี่ยมันต้องกลับมาแน่ๆนะครับผมนะ มันต้องกลับมาแน่ๆ หรือใครแบบอยากเล่นชัวร์นะครับผมรอให้เขาขึ้นมายืนอยู่บนราคาแถวๆ4บาท4บาท50ตังค์เขาจะขึ้นมายืนอยู่บนเส้น EMA 200อีกครั้งหนึ่งแล้วค่อยเข้าก็ได้นะครับ target ก็49บาท52บาท75ตังค์ ก็อยู่ประมาณนี้นะครับนะแล้วก็56บาทนะครับ แต่ทั้งนั้นทั้งนี้ก็ใจเย็นๆนะครับผมนะ4บาท50ตังค์แล้วค่อยเข้าก็ได้เขาจะยืนอยู่บนกรอบสีน้ำเงินนี้นะครับผมนะแล้วก็ยืนอยู่บนเส้น EMA 200เนาะสำหรับ KCE แล้วค่อยเข้าก็ได้นะใครแบบอยากชัวร์แต่ถ้าเกิดใครแบ่งไม้ออกแล้วนะครับ ขึ้นมาปิดเก็บแถวๆ45บาทเนาะแล้วก็มีการแบ่งไม้ออกไปแล้วโซนนี้ก็เก็บของคืนได้นะครับผมนะเก็บของคืนได้ก็ ดีใจด้วยนะครับผมที่มีการ take profit แล้วก็ มีกระสุนเข้ามาเติมของใหม่นะครับ สำหรับ KCE เนาะ ก็แบ่งเป็นหลายเคสหลายกรณีนะครับ โอเค น่าจะตอบคำถามได้ ครอบคลุมแล้วนะครับถ้าเกิดยังสงสัยอะไรอยู่ก็ พิมพ์เข้ามาถามใต้คอมเมนต์ได้นะครับสำหรับ KCE เนาะตัวต่อไป HANA โอเค HANA นะครับผมนะ ก็ต้องบอกว่าไม่ใช่ว่าไม่รู้นะว่า HANA เนี่ย มันจะเจอแรงขาย ไม่ใช่ว่าไม่เห็นนะสัญญาณมันเนี่ย เห็นลูกศรไหม กลับไปดูคลิปก่อนหน้าก็ได้นะครับสำหรับกลุ่มอิเล็คทรอนิกส์ คือเขาขึ้นไปทำ high ใหม่ เขาขึ้นไปทำ high ใหม่ นะครับ เนี่ย แต่ว่า RSI เนี่ยมันขึ้นไปทำ overbought แล้วมันย่อลง อันนี้คือสัญญาณของ bearish Divergence นะครับนะมันคือ bearish Divergence แต่ผมก็ไม่คิดเหมือนกัน ว่าเขาจะขายลงมาแรงขนาดนี้ นะ รู้ว่ามันต้องเจอแรงขาย แต่ผมก็ไม่คิดเหมือนกันว่าเขาจะขายทิ้งลงมาเยอะขนาดนี้ถามว่า sentiment มันดีไหมกลุ่มอิเล็คทรอนิกส์คือ sentiment มันไม่ค่อยดี <coughs> นะ คือ พี่ใหญ่ ฝั่งอเมริกาเนี่ยนะครับผมนะคือมันแย่นะครับผม sentiment มันไม่ดีแต่ผมก็ไม่คิดว่า พี่ไทยเราเนี่ยจะเจอขายขนาดนี้นะครับ แต่นะครับในเมื่อมันออกมาหน้านี้ผมก็ต้องพูดอีกครั้งหนึ่งนะครับเพราะว่าการแบ่งไม้ซื้อ การแบ่งไม้ขายเนี่ย มันคือการกระจายความเสี่ยงรูปแบบหนึ่งนะครับผมนะ เนี่ยอย่างรอบนี้เนี่ย ทะลุแนวต้านแรกขึ้นมา 46 บาท 25 ตังค์เนี่ย ทะลุขึ้นมาแล้วมายืนบนเส้น MA 200 ได้เนี่ยคือมันก็ต้องมีแบ่งสักไม้หนึ่งนะเพื่อนๆนะ ขึ้นมาแถวๆ48 บาท 75 เนี่ย มันต้องมีสักไม้หนึ่งนะ ที่จริง target เนี่ยทิ้งไว้ตรงนี้เลยนะครับ55 บาท 75 ทิ้งไว้ไกลขนาดเลยเนี่ยนะ แต่ในเมื่อมันเจอแนวต้านนะครับผมนะ เนี่ยอย่าง48 บาท 75 เนี่ยมันขึ้นมาปิดแก็บตรงนี้เนี่ยแก็บเล็กๆตรงนี้เนี่ยนะครับดูตรงเมาส์ผมเดี๋ยวผมขีดให้ดูก็ได้ เนี่ย ขึ้นมาปิดแก็บตรงนี้เนี่ยนะครับผม เฮ้ยมันต้องมีแล้วนะสักไม้หนึ่ง หรือไม่ก็2ไม้แล้วนะ สัก 25% 30% หรือ 50% ในเมื่อ target เราอยู่แถวๆ5 บาท 70 55 บาท 75 มันต้องมี มันคือการล็อกกำไรนะครับเพื่อนๆนะ แล้วกรอบสีน้ำเงินผมมองว่าเขาน่าจะ sideway ออกข้างเนี่ยอยู่ในกรอบนี่แหละ แล้วมันหลุดลงมาถามว่าเกินคาดไหมมันเกินคาดนะแต่มันดีสำหรับคนที่แบ่งไม้ออก นะครับ เพราะอะไรเพราะว่าเวลาที่เขาล่วงลงมาอยู่ในโซนเก็บของเนี่ย จะได้มีกระสุนเก็บเพิ่มนะครับเพราะฉะนั้น HANA ตอนนี้แนวรับกลับมาอยู่ที่37 บาท แนวต้านแรกใน40แล้วก็45 บาท 75นะครับ46 บาท 75แล้วก็48 บาท 75อีกแนวหนึ่งนะครับสำหรับ HANA กลับมาอยู่ในโซนเก็บของทั้ง KCE แล้วก็ HANA ทั้ง2ตัวเลยนะครับ คือมันเห็นแหละสัญญาณเขาทำ bearish Divergence นะครับผม นะแต่ไม่คิดว่ามันจะลงมาแรงขนาดนี้ สำหรับคนที่รอเก็บของเพิ่มตรงนี้ HANA นะครับเก็บได้แล้วนะครับ สักไม้หนึ่ง ตอนนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่า เอา ผมพยายามที่จะ วงกลมใหม่ก็ได้เนี่ย ก็คือเนี่ยเขาลงมาในโซนของ oversold แล้วนะครับผมนะ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งสัญญาณที่จะขับให้เขาเนี่ย ขึ้นไปยืนอยู่บน40 บาทได้นะครับ แต่เขากลับลงมาเป็นขาลงแล้วนะเขายืนอยู่บนเส้น MA 200 ไม่ได้ตอนนี้ KCE HANA 2 ตัวเนี่ยอยู่ในสภาวะขาลงแล้วนะเพื่อนๆ สำหรับคนอยากเล่นสั้นนะครับผมรอให้เขาขึ้นไปยืน40 บาทแล้วแบบ ยืนนิ่งๆนะ ยืน40 บาทแล้วยืนนิ่งๆนะ target ก็45 บาท 25 ตังค์46 บาท 25 48 บาท 75 52 บาท 75 แล้วก็5 บาท 75 ตามลำดับเลยครับแนวต้านนะสำหรับ HANA ผมมองว่ายังมีอนาคตอยู่นะหุ้น2ตัวนี้นะครับผม ก็กลับมาในโซนเก็บของก็ผมมองว่าเป็นโอกาส เก็บของคืนนะครับ ประมาณนี้นะครับผม นะสงสัยอะไรก็ถามเข้ามาได้อีกนะครับสำหรับ HANA หรือไม่ก็อาทิตย์หน้าเดี๋ยวผมกลับมาอัปเดตให้อีกนะครับตัวต่อไป DELTA พี่เดวพี่ใหญ่ใจตะวัน3ตัวนี้นะครับผม มีแค่ DELTA ตัวเดียวที่ ถึง target ที่ตั้งไว้ ก็คือ103 บาท อันนี้ผมอยากขอกำลังใจมากๆเลยนะครับ โอ้ตบมือให้ผมหน่อยนะครับโอ้โห นะ ตัวนี้แบบแกะมาอย่างเนียนเลยนะครับผม เดี๋ยวย่อกราฟลงมาก่อน แกะมาอย่างเนียนเลยนะครับเดี๋ยวถอยกราฟออกมาให้ดูนะ นี่คือร่องรอยอารยธรรมนะครับผมที่แบบผมภาคภูมิใจมากๆเลยนะครับ แกะมาจากตรงนี้นะครับผม มาดูพร้อมกันนะฮะ คลื่น1ย่อ2นะครับผม2นี่เป็น correction flat นะครับอยู่ในกลุ่มของ strong B เนาะเพราะว่าคลื่น2เนี่ยจบอยู่แถว 50% ของระหว่างคลื่น A แล้วก็คลื่น B อย่างนี้ strong B running flat นะครับ นะ เด้งขึ้นมาโดยที่เขาทำ strong B แบบ running flat นะครับคลื่น3นี่ bullish เลย นะครับ จบคลื่น3ย่อลงมาเป็น A B C แบบ zigzag เพราะว่าคลื่น2นี้ทำ correction flat แล้วนะครับคลื่น4เนี่ยต้องเป็น zigzag นะแล้วก็เด้งขึ้นมาจบคลื่น5นะครับผม แล้วก็เขาก็ปรับตัวลงมาแบบ small wave นะครับ A B C นะ เด้งขึ้นไปทำ X แล้วก็มาจบอยู่ที่ triangle นะครับ small wave ตรงนี้แบบมันจะเป็นแบบ double นะครับผม flat X triangle flat เพราะว่าคลื่น B เนี่ยมันสูง พอๆกันกับคลื่น A เลย จุดเริ่มต้นของคลื่น A เลยนะครับนะ จะมองเป็น double top ก็ได้ตรงนี้นะครับ แต่เขาก็มาจบแบบ triangle ก็คือ symmetrical triangle นะครับผม นะโอ้โหแกะแบบเนียนเลยนะครับ จบ pattern small x wave double แบบ double นะครับ flat x triangle นะ ผมก็วัดส่วนสูง นะครับ มาได้ส่วนสูงแถวๆ103 บาท นะครับ DELTA นี่เป็นอีกตัวหนึ่งนะครับผมที่ เพื่อนๆกลับไปดูได้กี่ EP นะเดี๋ยวผมไปดูย้อนไปดูก่อน DELTA นี่11 EP ผมอยากให้เพื่อนๆเข้าไปดูตั้งแต่ EP แรกเลยนะ ไล่ดูเลยว่าความเป็นไปเป็นมามันยังไงนะ103 บาท target เนี่ยผมพูดตั้งแต่เมื่อไหร่ ผมพูดตั้งแต่อยู่แถวนี้เลยนะ อยู่แถว70กว่าบาทเนี่ยต้มเตี้ยมต้มเตี้ยมอยู่แถวนี้ผมยังมาแกะ pattern symmetrical triangle อยู่เลย ตอนแรกผมยังมองเป็น ascending อยู่เลย ascending triangle อยู่เลยนะครับ แต่ target ก็103 บาทตั้งแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วเนี่ย กลับไปย้อนดูได้นะครับผมขึ้นมาเป๊ะเลย โอ้โห ขึ้นมาเกินด้วย104 บาท104 บาท105 บาท สำหรับ ผมนะสำหรับ DELTA อันนี้คือผม take profit เรียบร้อยแล้ว อันนี้ผมไม่ได้ชี้นำนะ อันนี้มันเป็นไอเดียผมมันเป็นความคิดของผม นะครับ คือมันจะไปไหนต่อเนี่ย ก็คือหาจังหวะเข้าใหม่ แต่ของที่มีอยู่ก่อนหน้านี้จะสะสมแถว symmetrical triangle แถว70 บาทเนี่ย ในส่วนตัวของผมเนี่ย ผม take profit นะครับ บางคนอาจจะถามเฮ้ยทำไมอ่ะ ไม่คิดว่ามันจะไปต่อเหรอ มันอาจจะไปต่อก็ได้ ใช่ครับ คือมันอาจจะไปต่อก็ได้ หรือไม่ไปต่อก็ได้ แต่ผมไม่ได้สนใจอยู่ตรงนั้นนะครับ ผมสนใจตรงที่ว่า ผมแกะกราฟออกมา ผมวางแผน ผมทิ้ง target ไว้ แล้วมันมาถึง target ของผม ก็คือ103บาท งานของผมมันจบ เขาขึ้นมาปิด gap ตรงนี้ผมพูดแล้วว่ามันต้องขึ้นมาปิด gap ตรงนี้วัดเสร็จแล้วปุ๊บเนี่ยทุกอย่างเนี่ยมันมีนัยยะนะครับ นะส่วนสูงมันมาถึงส่วนสูงนี่มายังไงเนี่ยกลับไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ นะ มันมาถึงนะครับ เนี่ย103บาทมันไปยังไงมายังไงกลับไปย้อนดูได้นะครับ พอมันขึ้นมาเสร็จปุ๊บ แผนของเราคือ take profit ที่103บาทเราก็ต้อง take profit ที่103บาท แต่ผมไม่ได้มา take profit ทีเดียวอยู่ที่103บาทนะ แนวต้านพวกนี้เนี่ยที่ทิ้งไว้เนี่ย ไม่ว่าจะเป็น95บาท50 98บาทเนี่ย นะครับ ผมแบ่งออกนะ เหลือมา take profit แถวๆ103บาทเนี่ย แล้วไม่ถึง 50% ด้วยซ้ำ นะครับ นะ95บาทเนี่ยเดี๋ยวพูดกลมๆให้เพื่อนๆฟังก็ได้เผื่อเพื่อนๆแบบ เอาไป adapt ใช้เนาะกับการเทรดของตัวเอง สมมุติผมมีแนวต้านเนี่ย3แนว95บาท98 103 95บาทของผมนี่ 30% นี่ผมยังไงผมก็ take profit 98บาทนี่ 30% ยังไงผมก็ take profit อีก 40% เนี่ยนะครับ target ที่ตั้งไว้เนี่ยถ้ามันขึ้นมาอย่างที่แผนเราวางไว้เนี่ย แล้วก็ take profit ผมจบผมปิดงาน นะครับผม พัก นะครับสำหรับ DELTA นี่คือ มันสมบูรณ์แบบแล้วนะครับ แผนของเรามันสมบูรณ์แบบ มัน perfect ที่สุด ทำไมจะไม่ take profit นะครับนะแผนของเราคืออย่างนี้ มา take profit ที่103บาท นะครับ ต่อมันจะไปต่อที่110บาท118 120 110บาท120บาทคือผมไม่สนใจแล้ว เป้าของผม103บาทผมเก็บงานอยู่ตรงนี้นะครับผมนะ เพราะแผนที่เราวางมาเนี่ยถ้าเราไม่ทำตามแผนเนี่ย คือไม่รู้เราจะวางแผนทำไมนะครับ ถึงจุด take profit เรา take profit ถึงจุดตัดขาดทุนเราก็ต้องตัดขาดทุนนะครับผมระเบียบเนี่ยมันต้องยืนหนึ่งนะครับ ระเบียบนี่สำคัญมากๆนะไม่งั้นมันจะประคองตัวเองให้อยู่ในตลาด ไม่ได้นะครับ ถึงจุด take profit ไม่ take นะครับ จากกำไรกลายเป็นขาดทุนนะครับ อันนี้คือโหดร้าย ถึงจุดตัดขาดทุนไม่ตัดมันลากลงต่อ ความเสียหายมันเยอะจนตัดขาดทุนไม่ได้ ทุนก็ติดอยู่ตรงนั้นอีก เห็นไหม นะครับผมนะ คือ วิธีคิดตรงนี้นี่สำคัญมากๆนะครับผมนะก็เพื่อนๆก็ลองเอาไป adapt ใช้กับการเทรดของตัวเอง ก็ได้นะครับนะให้มันเข้ากับ ความชอบของตัวเองนะครับแต่ ระเบียบเนี่ยต้องยืนหนึ่ง วางแผนต้องทำตามแผนนะครับคือก่อนเทรดเนี่ยเรามีแผนอยู่แล้วแต่ส่วนมากเนี่ยมันจะไปเสียหน้างานก็คือแบบลังเล ไม่ยอม take profit กลัวมันไปต่อแล้วจะขายหมู ไม่ยอมตัดขาดทุนนะ แล้วมันลากลงไปก็ไม่กล้าคัดอีกเพราะความเสียหายมันเยอะแล้วเงี้ยอันตรายนะครับผมเพราะฉะนั้นเนี่ย ระเบียบต้องมานะเพื่อนๆนะ103 บาท take profit ครับสำหรับ DELTA จบครับ3ตัวของกลุ่มอิเล็คทรอนิกส์อาทิตย์นี้ก็คิดว่าน่าจะตอบคำถามอย่างครอบคลุมแล้วถ้าเกิดยังสงสัยหรือติดขัดตรงไหนอยู่ก็พิมพ์เข้ามาใต้คอมเมนต์ได้นะนู่นผมจะไปตอบคอมเมนต์ก็แถวๆวันศุกร์วันเสาร์นู่นแหละอีกอาทิตย์หนึ่งนั่นแหละนะครับผมนะ <laughs> เพราะว่า คืองานผมเยอะมากนะครับช่วงนี้ คือแบบ แทบจะไม่มีเวลาเลยนะครับผมนะผมก็พยายามจัดสรรเวลานี่คือ passion ของผมนะคือผมชอบนะผมมาทำด้วยใจนะครับผมนะ สุดท้ายความชอบของเรานะถึงมันจะไม่มีเวลายังไงผมก็หาเวลามาทำจนได้นั่นแหละนะครับผมเพราะอีกอย่างหนึ่งยังไงซะผมก็ จบอาทิตย์มาผมก็ต้องมาดูแผนเทรดผมอยู่แล้วว่ามันไปตามแผน หรือมันไม่ไปตามแผนนะผมก็ถือโอกาสนั้นเนี่ยมาเปิดกราฟเพื่อนๆด้วยมาแชร์ไอเดียกับเพื่อนๆด้วยแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันนะครับเราจะได้อยู่ในตลาดหุ้นนี้ไปด้วยกันนานๆเนาะ ส่วน DELTA ตามแผนทุกอย่างครับ โอเคสิ่งที่ผมกำลังพูดคุยและก็นำเสนออยู่นี้นะครับผมนี่เป็นเพียงความคิดเห็นส่วนตัวของผมเท่านั้นผมไม่ได้ชี้นำหรือแนะนำเพื่อนๆนั้นซื้อขายหุ้น3ตัวนี้แต่อย่างใดนะครับผมการลงทุนมีความเสี่ยงนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการลงทุนด้วยนะครับผม ก็ขอความกรุณาแล้วก็กราบวิงวอนช่วยกดไลค์กด Subscribe แล้วก็กดแชร์กำลังใจให้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็คงต้องจบเพียงเท่านี้เจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดี ครับ